เอาละเรามารู้เรื่องมอดกันดีกว่าว่าทำไม Thailand Bamboo ถึงป้องกันมอดได้นะคะ ขออธิบายสั้นๆนิดเดียวเองค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ Thailand Bamboo เริ่มต้นเนี่ยเรารู้กันอยู่ว่าไม้ไผ่กับมอดเป็นของคู่กัน ทั่วประเทศทั่วโลกมีปัญหาเรื่องมอดกันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นการเริ่มแรกของ Thailand Bamboo เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่โบราณกาลบอกอะไรมาเราทำหมดเลย ตั้งแต่ลมควัน ตั้งแต่แช่น้ำทะเล เอาไม้ไผ่ไปแช่น้ำทะเล เอาไม้ไผ่ไปแช่น้ำเกลือ แล้วก็เอาไม้ไผ่ไปแช่น้ำยา โดยการทำบ่อค่ะ ทำบ่อขึ้นมานะคะ เราก็ก่อบ่อขึ้นมาเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาน้ำยาเนี่ย ไปผสมน้ำซึ่งในปริมาณค่อนข้างสูงถึง 15% ที่เขาผสมกันนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไม้ไผ่เนี่ยแหละค่ะ ลงไปแช่ในบ่อน้ำยา รู้ไหมคะว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงไม้ไผ่นั้นจะเอามาใช้ได้ ไม่ต่ำกว่า 3-4 อาทิตย์ค่ะ เพราะอะไร เพราะต้องการให้น้ำเนี่ยที่มีน้ำยาเนี่ยเข้าไปซึมในเนื้อไม้ไผ่ แต่รู้ไหมคะว่ากว่าจะรอเนื้อไม้ไผ่เนี่ยไม่มีมอดเนี่ยไม้ไผ่มันเน่าละ เพราะฉะนั้นหลายๆคนพอเอาไม้ไผ่ขึ้นมามันก็เริ่มมีกลิ่นใช่ไหมคะ นั่นคือจุดแรกที่ Thailand Bamboo ทำแล้วเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะอันตรายนะคะ เปอร์เซ็นต์สูงหรือไม่สูง เอาเป็นว่าถ้ามีน้องหมามาดื่มน้ำตายทุกตัว นึกภาพออกเนาะ พอหลังจากนั้นเนี่ยการขายงานไม้ไผ่ของ Thailand Bamboo อ่ะมันทำให้เกิดปัญหา เพราะว่าพอส่งตัวงานไม้ไผ่ไปปุ๊บโดนตีกลับทันที มอดกิน นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าการแช่น้ำยาก็ไม่ได้ผล 100% ค่ะ มันก็เลยทำให้เรามานั่งคิดว่าเอ๊ะงานโปรเจกต์ที่เราส่งไปเนี่ยแล้วมอดกินเนี่ย มันทำยังไง เราก็เลยมานั่งคิดค้นแล้วก็ศึกษาเริ่มต้นของเรารู้ไหมคะทำยังไง เราไปเจอโรงงานไม้แล้วเขาเรียกว่าไม้อัด โรงงานไม้เนี่ยนะคะโรงเลื่อยไม้เนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะแท้งอัดน้ำยาค่ะ มีทุกโรงงาน เราก็เลยลองไปถามเขาว่าเราขอเอาไม้ไผ่มาอัดน้ำยาได้ไหม อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลย ปรากฏว่าเขาก็ไม่ค่อยยินดียินร้ายในการที่เราจะให้เราเอาไม้ไผ่ไปอัดน้ำยาเนาะ แต่ก็ด้วยการเจรจา <coughs> ค่ะ พอเจรจาเสร็จเนี่ย ปรากฏว่า ทางโรงงานเนี่ยก็คิดเงินเราต่อครั้งนะคะจำไม่ได้แล้ว แต่ค่อนข้างจะเป็นปริมาณที่ยอดเงินสูงเหมือนกันต่อครั้งในการที่เราเอาไม้ไผ่เนี่ยไปขอใช้แท้งอัดน้ำยาเขาแล้วก็อัดน้ำยา เราทำอยู่เป็นปีค่ะ รู้ไหมว่า Thailand Bamboo ทดสอบระบบนี้เป็นปีโดยยังไม่มีเงินซื้อแท้งอัดน้ำยา จากนั้นเนี่ยเราก็เอาไม้ไผ่นั้นมาเทสมาทดสอบว่าแล้วมันป้องกันมอดได้ไหม ปรากฏว่า เกือบ 100% จากนั้นเนี่ย Thailand Bamboo ก็เริ่มที่จะสั่งซื้อตัวแท้งอัดน้ำยาขนาดใหญ่มากๆกันนะคะ เป็นแท้งขนาดใหญ่เลยนะคะ มาติดตั้ง แล้วอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ระบบนี้ ซึ่งกล้าพูดได้ว่ายังไม่เคยมีใครมาใช้มาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ Thailand Bamboo ใช้มา 10 กว่าปีละ น่าจะเกือบ 20 ปีละ ใช้มานานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายโครงการเนี่ยที่เราใช้ตัวนี้แล้วบอกเลยว่าได้ผลสูงสุด เป็นไงคะ รู้แล้วละสิว่า Thailand Bamboo เป็นเจ้าแรกเป็นรายแรกที่ใช้แท่งนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันการอัดน้ำยาเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ไปดูกัน วันนี้เรามาดู original หรือตัวจริงการเริ่มใช้ระบบอัดน้ำยาป้องกันมอดแบบแท้งอัดน้ำยา ที่นี่ที่แรกที่เดียวในเมืองไทยแล้วก็อาเซียนนะคะ Thailand Bamboo ค่ะ ก็คือเป็นที่ที่เราเริ่มใช้เป็นเจ้าแรกและตอนนี้ใช้มาประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ และมีผลงานมากมาย มี project reference ที่ให้ดูนะคะว่าใช้แท้งอัดน้ำยาแล้วไม่มีมอดเป็นยังไงนะคะ แท้งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น process แรกของ Thailand Bamboo ที่เราใช้ไม้ทุกประเภทนะคะ มาอัดน้ำยาป้องกันมอดก่อน นะคะ และหลังจากนั้นเราก็ค่อยเอาไปใส่ในกระบวนการผลิตเป็นพื้นผนังหลังคา นั่นหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าไม้ทุกชิ้นไม่มีมอดแน่ๆ และ Thailand Bamboo เป็นที่แรกค่ะ ที่ใช้ระบบนี้ไม่ใช่ประเทศอื่นแต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Thailand Bamboo นวัตกรรมไผ่ไร้มอดเนี่ย ต้องบอกว่ามีงานวิจัย มีงานทดสอบมากมายนะคะ เราคือผู้ทำงานไม้ไผ่มาเกือบ 30 ปีแน่เพราะฉะนั้นความรู้มากมายเนี่ยเรายินดีถ่ายทอดให้หลาย ๆ คนนะคะ แล้วข้อสำคัญสุด ใครอยากรู้เรื่องไม้ไผ่ ตามช่องนี้ได้เลยค่ะ Lek Bamboo นะคะ โดย Thailand Bamboo และเรายังยินดีให้ความรู้เรื่องไม้ไผ่ และใครอยากปรึกษางานไม้ไผ่ ปลูกไม้ไผ่ การทำการเรียนรู้เกี่ยวกับไม้ไผ่ มาเจอกันและเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ www.thailandbamboo.com ค่ะ ไม้ไผ่ คู่กับมอด จริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของ Thailand Bamboo เนี่ยเราอยากจะบอกว่า ไม้ไผ่กับมอดเนี่ยเป็นของคู่กัน หลักการที่เราใช้แท้งอัดน้ำยาป้องกันมอดเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า ตัวแท้งอัดน้ำยาเนี่ยพอเราปิดฝาปุ๊บมันจะดูดอากาศออกทั้งหมด จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาน้ำยาเนี่ยเข้าไปทุกอนูของไม้ไผ่ ง่ายๆเลยไปทำลายอาหารของมอด มันก็เลยทำให้มอดตายหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสไม่ถึง 1% ที่มอดจะรอดชีวิต หรือถ้ามอดไปกินตัวส่วนอื่นก็ตายค่ะไม่เหลือเหมือนกัน ฉะนั้นการอัดน้ำยาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลย ง่ายๆ เราแค่ไปทำลายสารอาหาร และทำให้ไม้คงสภาพสวยงามเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามารู้เรื่องมอดตามเล็กแบมบูนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็เราลองดูว่าครั้งหน้าเล็กจะมาให้ ความรู้เกี่ยวกับไม้ไผ่ด้านไหน หรือเพื่อนๆนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคอมเมนต์หรืออยากรู้เรื่องอะไร เขียนมาเลย เขียนมาเลย คอมเมนต์มา เขียนมา แล้วก็อยากรู้เรื่องอะไร เล็กจะตอบให้ทุกคำถาม ทุกคำตอบมีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อุ๊ย <laughs> ลืม เราลากันเราก็ต้องคนไทยไปมาลาว่า สวัสดีค่ะ